ถึงวันที่ต้องไปเรียนไปทำงานทีไรเนี่ยร่างกายนี่ก็ง่วงจังเลยง่วงไม่รู้เวลาหรือถึงแม้ตอนจะเข้าไปทำ quest ประจำวันใน Genshin เนี่ย quest มันก็พาเราเบื่อเบื่อจนเดินตกหน้าผาเหมือนใครแถวเนี้ยพูดถึงใครวะวันนี้ผมมาเสนอจริงๆก็มาขายแหละ Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน B6 และ 12 มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองทานง่ายรสมะนาวพกพาสะดวกหากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสั่งไปแล้วก็ขอแถมความรักของเจ้าของช่องให้ด้วยละกันนะ เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็ละกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะ เติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ สามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ
全力攻剣に誓う。稲光、すなわち剣に誓う。
สำหรับตัวนี้น่าจะไม่ต้องรีวิวให้มันมากความ เพราะว่าหลายคนก็คงใช้กันมานานแล้ว วันนี้เชิญพบกับ Jean Character Guide เอาละสวัสดีทุกผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นตัวหลุด rate ตัวที่2นะครับผมเพราะว่าตัวแรกรู้สึกผมจะทำตัวเดียวนะก็คือดีลุกนะถัดมาเป็น Jean บ้าง คือต้องบอกว่าไกด์ตัวหลุด rate เนี่ยมันไม่รู้จะทำอะไรนะไม่รู้จะทำอะไรที่หมายถึงนี่คือ ไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่ในคลิปเนี่ย <laughs> ตัวก็นานแล้วคนเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วไกด์ก็มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน Jean นะครับผม 5 ดาวหลุด rate นะครับผมธาตุลมนะฮะซึ่ง Jean เนี่ยต้องบอกว่าเติบโตเป็นโบนัสรักษานะครับผมเผื่อใครเข้าใจผิดนะฮะเห็น damage Jean แรงระดับหนึ่งเนี่ย Jean ไม่ได้โตเป็นโบนัสลม Jean ไม่ได้โตเป็นพลังโจมตีนะครับแต่ Jean โตเป็นโบนัสรักษานะฮะในส่วนของ skill เนี่ยเราต้องเริ่มที่การโจมตีปกติเลยนะครับผมแล้วก็ผมขอเอา passive นะครับผมมารวมกันด้วยนะครับสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยแล้วก็ขอรวมกับ passive อันนี้แล้วกัน การโจมตีปกติของ Jean เนี่ยจะมีการ heal เพื่อนด้วยนะครับผม heal ทั้งตัวเอง heal ทั้งเพื่อนนะครับผมตีปกติไปเรื่อยๆ heal ทั้งทีมได้เลยเอามายืนตีเอง heal เพื่อนเรื่อยๆก็ได้ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแปลก เพราะว่ามันคล้ายๆกับตีดูดเลือดเลยแหละ เพราะว่าตีไปก็คือฮิวตลอดเวลาเลย เพราะว่าตีไปก็คือแทบจะฮิวตลอดเลย แต่ว่ามันไม่ได้ฮิวแบบ 100%นะครับผม ถ้าลองดูที่ passive ดีๆเนี่ย มันจะบอกว่าเมื่อการโจมตีปกติของ Jean โดนเป้าหมายเนี่ย จะมีโอกาสแค่ 50%นะครับผม ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต 15%ของพลังโจมตีของ Jean อีกทีหนึ่งให้แก่ทั้งทีม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ติด 100%ไม่ได้ติดทุกฮิตที่เราตีไป แต่มันมีโอกาสติด 50%นะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมตีมานี่มันก็ติดบ่อยอยู่แหละ ก็มาใช้ทดแทน heal ได้ในการเดินเดินลงเดินโลกเนี่ยเดิน world เนาะแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือการชาร์จโจมตีสำหรับการชาร์จโจมตีของ Jean เนี่ยมันจะไม่เหมือนไม่ซ้ำกับตัวไหนเลยก็คือมันจะเป็นการงัดดาบขึ้นนะฮะซึ่งศัตรูถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูตัวเล็กเนี่ยที่สามารถโดน Jean ยกลอยได้เนี่ยถ้าเกิดว่าลอยไปแล้วเนี่ยศัตรูจะลอยค้างอยู่ในอากาศนะครับผมแล้วก็ค่อยๆตกลงมานะมีไปก็แปลกตาดีเนี่ยผมส่วนจะเอาไปใช้จริงนั้นก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Abyss ก็น่ารำคาญมากนะฮะคงไม่มีใครเอา Jean ไปยืนตีเอาไปชาร์จตีเท่าไหร่หรอก อันต่อมานะครับผมก็คือ skill ธาตุ skill ธาตุของ Jean เนี่ยก็มีกด 2 แบบนะครับผมมีกดแตะทิมธรรมดากับกดค้างแบบชาร์จทิมนะฮะซึ่งทั้ง 2 แบบนี้ผมจะมีความเสียหายเท่ากันนั่นเอง ไม่ว่าจะชาร์จนานชาร์จแป๊บเดียวหรือไม่ชาร์จจิ้มไปเลยเนี่ยก็จะมีความเสียหายเท่ากันนะผม ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยสามารถใช้ชาร์จและรวบศัตรูได้ด้วย เวลาชาร์จค้างเนี่ยเราจะเสีย stamina นะครับผม 20 หน่วยต่อวินาทีนั่นเอง ซึ่งเราสามารถชาร์จได้สูงสุด 5 วินาที ถ้าเกิดว่าเราชาร์จจนเต็ม 5 วินาทีแล้วไม่ยอมปล่อยปุ่มเนี่ย มันก็จะทิ่มออกไปอัตโนมัติเลยนะฮะ ซึ่ง cooldown เนี่ยผมระหว่างการกดค้างไม่ว่าจะชาร์จนานหรือกดแตะแบบไม่ชาร์จเลยเนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 6 วินาทีเท่านั้นนะฮะ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงสำหรับตัวที่สามารถจิ้ม damage ได้แล้วก็สามารถรีพลังงานธาตุให้เพื่อนได้เนี่ย cooldown แค่ 6 วิทั้งกดค้างแล้วก็กดแตะเนี่ย ผมถือว่าดีมากๆเลยเนาะแถมลูกแก้วธาตุก็ได้ตั้ง 2-3 ลูกเนาะจิ้มไปทีหนึ่งแล้วพอตอนกดค้างเนี่ยมันสามารถรวบศัตรูตัวเล็กๆ ให้มันลอยได้เนี่ยเราสามารถใช้เทคนิคแบบรวบมาแล้วยิงศัตรูขึ้นฟ้าก็ได้ แล้วให้มันตกลงมาโดน fall damage ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีที่คือจำได้เลยว่า <laughs> ตอนเล่นแบบว่าตอนเล่นใหม่ๆ ตอนเล่นอะไรเงี้ยมีคนใช้กันเยอะเหมือนกันนะการที่แบบว่ายกศัตรูขึ้นไปแล้วให้โดน fall damage ถัดจาก skill ธาตุนะครับผมก็คือ Ultimate นั่นเองสำหรับ Ultimate เนี่ย Jean จะเป็นการบิดดาบโชว์ไปหนึ่งทีนะครับผมทำ damage ลมฮิตหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะสร้างพื้นขึ้นมา ซึ่งพื้นนี้เนี่ยผมถ้าดูผิวเผินจากในภาพนี้นะครับผมหลังจากที่ผมกดโดน damage ศัตรูไปฮิตแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยนะ <laughs> เป็นพื้นโล่งๆเปล่าๆนะครับผมวางอยู่ใต้ตีนเรานะฮะซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะทีนี้เรามาอธิบายเอฟเฟกต์การใช้งานของ ulti ของ Jean กันเล็กน้อยแล้วกัน ulti Jean เนี่ยนอกจาก damage hit แรกแล้วเนี่ยก็สร้างพื้นที่ขึ้นมาบน field ใช่ไหมซึ่งจะเกิดความเสียหายตอนที่เข้าออกพื้นที่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าศัตรูเดินออกก็โดน damage ถ้าเกิดว่าศัตรูเดินเข้าก็โดน damage จะสังเกตว่าตอนที่ซามูไรเขาพุ่งเข้ามาเนี่ยเขาพุ่งเข้ามาในวงเนี่ยผมแล้วก็เขาจะโดน damage ไป 5,000 ตรงนี้ เพราะว่าเขาเดินเข้ามานั่นเอง และนอกจากเอฟเฟกต์การทำ damage ตอนกด ulti ครั้งแรก แล้วก็ การเข้าออกพื้นที่แล้วเนี่ยตอนกดครั้งแรกเนี่ยอย่าลืมว่า Jean นะครับผมเป็นตัว heal ตอนกด ulti ไปฮิตแรกเนี่ยสามารถ heal ได้เหมือนกันซึ่งกดปุ๊บ heal ได้ทั้งทีมซึ่ง Jean เนี่ย heal ตามพลังโจมตีนะครับของ ulti ของ Jean เนี่ยแรงตามพลังโจมตีและ heal ตามพลังโจมตีฉะนั้น Jean เป็นตัวที่สามารถบิวเป็นสาย damage และยังสามารถ heal แรงได้เหมือนเดิมนั่นเอง ตอนกดฮิตแรกเนี่ยมี heal ที่แรงให้ทั้งทีมแล้วเนี่ยในระหว่างที่ตัวละครที่เลือดไม่เต็มเนี่ยได้ยืนอยู่บนพื้น ulti ของ Jean เนี่ยจะมีการ heal แบบต่อเนื่องให้ด้วยในระหว่างที่ยืนอยู่บนพื้นนั่นเองซึ่งก็ถือว่า heal แรงอยู่นะไม่ใช่เบาๆเลยและนอกจากนี้นอกจาก damage ตอนเข้าออก damage ตอนกด ulti แล้วก็ heal ตอนกด ulti แล้วก็ heal ต่อเนื่องแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์พื้น Jean เนี่ยมันจะเสมือนว่ามีธาตุลมนะครับผมติดอยู่ที่ตัวเราตลอดเวลาฉะนั้นเมื่อลองคิดสภาพว่าสมมุติว่ามันมีลมติดที่อยู่ที่ตัวเราตลอดเวลาแล้วเนี่ยเวลามันมีธาตุอะไรเนี่ยมาโดนหรือมาแปะอยู่ที่ตัวที่ยืนอยู่บนพื้นของ Jean เนี่ยมันก็จะมีการกระจายธาตุที่ติดอยู่ที่ตัวเองตลอดเวลานั่นเองฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่ามอนแปะธาตุมาที่ตัวที่ยืนอยู่บนพื้น Jean หรือมันมีตัวละครอะไรที่สามารถแปะธาตุให้กับตัวละครได้เนี่ยก็สามารถใช้ combo กับ ulti ของ Jean เพื่อกระจายธาตุที่ติดอยู่ที่ตัวเราได้นั่นเองอย่างเช่น Jean Sunfire เนี่ยใช้คู่กับเบนเน็ตเบนเน็ตเป็นตัวละครที่วางพื้นแล้วแปะไฟไว้ที่ตัวละครส่วน Jean เป็นตัวที่วางพื้นแล้วกระจายธาตุ ที่ติดอยู่ที่ตัวละครทำให้เวลา2ตัวนี้ใช้ร่วมกันเนี่ยตัวหนึ่งติดไฟตัวหนึ่งกระจายจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ มีการกระจายไฟรอบๆตัวละครของเราตลอดเวลานั่นเองตลอดเวลานี่คือตลอดเวลาจริงๆที่ ulti Jean ยังอยู่ แต่ข้อดีมันคือถ้าเกิดว่าเราเจอตัวอะไรที่มันต้องใช้ธาตุในการพังเกราะพังอะไรของมอนตัวนั้นๆเนี่ยเช่นพวก Abyss Hero น้ำแข็ง Abyss น้ำ Abyss ไฟฟ้าอะไรเงี้ย หรือพวก Abyss Mage เกราะธาตุ หลายๆธาตุเลยเนี่ยเจอพื้น Sunfire ของ ulti Jean กับเบนเน็ตไปเนี่ยส่วนใหญ่เกาะไม่อยู่รอดกันทั้งนั้นครับแตกหมดทุกตัว ยิ่งถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งของ Abyss พวก Herald เนี่ยโอ้โหง่ายเลย Abyss Mage น้ำแข็งนี่ไม่ได้เล่นบอกเลยไม่ต้องพูด แต่ ulti ของ Jean เนี่ยมันก็มีส่วนที่ผมไม่ชอบเหมือนกันก็คือถ้าสังเกตดีๆเวลาเรากด ulti Jean เข้าไปเนี่ย ulti Jean เนี่ยจะทำให้ Jean เนี่ยหันหน้าเข้าจอนะฮะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร ก็เข้าใจแหละหลังจากเข้า cutscene แล้วส่องหน้า Jean เนี่ยมันกำลังแบบสวยๆหล่อๆเท่ๆไงแต่ว่าแม่งไม่หันหลังกลับให้เหมือนเดิมเนี่ยผมซึ่ง เราก็ต้องหันกลับเอง <laughs> เพราะว่ามุมกล้องส่องหน้าตัวละครนะฮะ ซึ่งจุดนี้ก็ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร ไม่ชินนี่คือโอ้โหงงอะบอกเลย skill นี้นะครับผม cooldown 20 วินาทีนะฮะพลังงานธาตุนะครับผมใช้ 80 หน่วยนั่นเอง ดูเหมือนใช้เยอะนะก็เยอะนั่นแหละ แต่เดี๋ยวไปดูที่ passive อีกอันหนึ่งที่จะมาช่วย ulti เนาะในส่วนของ passive อันที่2เนี่ยจะเป็นหลังจากที่ใช้ ulti ไปนะครับผมจะฟื้นพลังงานธาตุให้ 20% เลย ซึ่งปกติเนี่ยตัวละคร Jean ใช้ ulti เนี่ยพลังงานธาตุ 80 เนาะอันนี้จะคืนให้ 20% ใน ulti เลยก็คิดว่าน่าจะคืนให้ประมาณ 16 หน่วยประมาณนั้นนะฮะก็จะทำให้เก็บได้ง่ายขึ้นแหละเก็บจริงๆก็เก็บไม่ถึง 80 เพราะว่ามี passive อันนี้คอยรีให้เวลาเรากด ulti นั่นเองโดยรวมแล้วเนี่ย skill ของ Jean เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างดี อาจจะมีอันที่ใช้ยากบ้างเช่นอาจจะเป็น skill ธาตุที่ต้องกดค้างเพื่อรวบแล้วก็เล็งนานๆเสีย stamina ด้วยนะฮะเสียเวลาอีกนะฮะก็อาจจะใช้ยากไปนิดนึงแล้วก็ ulti ที่ชอบผลักมอนออกข้างนอกทั้งๆที่ยืนข้างในมันดีกว่านะแต่นอกเหนือจากนั้น damage ก็แรงดีแล้วก็ heal แรงเวอร์ๆมากๆ skill ธาตุก็ใช้เก็บลูกแก้วธาตุได้ดี ulti ก็ใช้พลังงานไม่เยอะมากโดยรวมแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวหลุด rate ที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็คุ้มอยู่แหละสำหรับคนที่ไม่มี heal เลยแหละ Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน B6 และ 12 มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทานง่ายรสมะนาว พกพาสะดวก หากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ต่อไปนะฮะคือกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวเนี่ย C1 เนี่ย เมื่อกด skill ธาตุค้างเอาไว้เนี่ยผมเกิน 1 วิ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการรวบมอนที่สูงขึ้นนั่นเองจะรวบได้เร็วขึ้น แล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% นะ ปกติแล้วกดจิ้มกับกดค้างเนี่ยจะ damage เท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่ามี C1 แล้วกดค้างไว้นานเกิน 1 วิเนี่ยจะทำให้ skill มันแรงขึ้นและรวบได้ดีขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าดูแค่ภาพเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีในจังหวะที่ skill มันสว่างขึ้นแวบหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่หูฟังเปิดเสียงเล่นซึ่งก็คงทำอย่างนั้นกันอยู่แล้วนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยก็แค่ฟังเสียงนะฮะลองฟังเสียงดูก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันเกิน 1 วิแล้วติด C1 เนี่ยมันจะมีเสียงดังตึ้งขึ้นมาเตือนเราว่าเออเนี่ยติด C1 แล้วนะ
こっちよ。こっちよ。
ต่อไปคือ C2 C2 เนี่ยมีประโยชน์โคตรๆ C2 คือเมื่อ Jean ได้รับลูกแก้วธาตุนะผมจะทำให้ทั้งทีมโจมตีเร็วขึ้น 15% และเดินเร็วขึ้น 15% เป็นเวลา 15 วินาทีนะฮะ อันนี้ถือว่าโกงมาก ตัวละครทั้งทีมมันจะได้ทั้งตีเร็วแล้วก็ได้ทั้งเดินเร็ว 15% ซึ่ง buff มันอยู่ 15 วิคือมันนานมาก แล้วมันได้ทั้งทีมไงประเด็น ตัวละครอะไรที่อยากได้ buff attack speed อยากเดินเร็วขึ้นเนี่ย มีประโยชน์หมดเลยสำหรับกลุ่มดาวนี้เขาก็เลย nerf ด้วยการที่ต้องให้ Jean เนี่ยมาเป็นคนรับลูกแก้วธาตุนั่นเองถ้าเกิดว่า Jean ไม่ได้เป็นคนรับลูกแก้วธาตุเนี่ยก็คือไม่ได้ยืนรับโดยตรงเนี่ยมันจะไม่ได้ buff เนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ buff นี้ต้องเอา Jean ออกมารับโดยตรงนะฮะต่อไปคือ C3 C3 คือเลเวล ulti 3เวลเนาะก็ถือว่าดีเพราะว่าตัวนี้เน้น ulti อยู่แล้วเนาะแล้วก็ C4 คือถ้าเกิดว่า มี C4 พื้น ulti ของ Jean จะลดต้านลมศัตรูได้ 40% นั่นเองอันนี้ถือว่าโกงอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามอนมันโดนผลักออกวงได้ก็จะยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเดินกลับเข้ามาบางทีมันก็ อยู่แค่ขอบขอบแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมอนที่ไม่โดนผลักออกวงแล้วอยู่กลางวงเนี่ยจะใช้งานได้ดีมากๆ C5 คือเลเวล skill 3เวลแล้วก็ C6 นะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นของ Jean C6 เนี่ยตัวละครจะได้รับความเสียหายลดลง 35% นะฮะซึ่งหลังออกจากพื้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะหายไปหลังจากโดนตีครบ3รอบนั่นเองหรือผ่านไป10วินะฮะเรียกได้ว่าน้องๆเดเชียกันเลยทีเดียวต่อไปคืออาวุธนะฮะสำหรับอาวุธเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะใส่เป็นอาวุธ damage เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น Primordial Jade Cutter นั่นเองเหตุผลคือทำ cri ง่ายดีครับผมตัวนี้ไม่ได้มีเติบโต cri หรืออะไรนะฮะถ้าเกิดว่าอยากทำง่ายๆแล้วก็ดีเนี่ยก็เน้น Jade ไปเลยก็ได้เพราะว่าได้ทั้งพลังชีวิตแล้วก็เอาพลังชีวิตไปเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีได้อีกทีหนึ่งซึ่งรวมๆแล้วก็จะได้พลังโจมตีเยอะดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาเรื่อง cri rate อยู่แล้วผมแนะนำให้เราไปใส่เป็น Mistsplitter ก็ได้ดาบเนี้ยได้ base สูงแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วคิดว่า Primordial Jade น่าจะได้เป็นพลังโจมตีที่เยอะกว่าอันนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงมันได้เป็นความแรง cri base พลังโจมตีก็สูงแล้วก็ได้โบนัสธาตุนั่นเองคิดว่าน่าจะเก็บได้ประมาณ2 stack เพราะว่า stack สุดท้ายมันเป็น stack ที่ต้องตีเป็นความเสียหายธาตุซึ่ง Jean น่าจะไม่ได้เนาะโดยรวมแล้วจะได้โบนัสธาตุช่องกลางเนี่ยมาประมาณ 28% นั่นเองถ้าเกิดว่าใครอยากเน้นความแรงมากกว่าก็อาจจะลองใส่เป็น Mistsplitter ดูก็ได้เนาะทีนี้ถ้าอยากใส่ดาบ damage แบบ4ดาวแล้วก็ อันแรกก็เป็น Black Sword ก็ได้ถึงผมจะมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ cri rate จริงๆก็4ดาวก็มีสิ่งนี้แหละนะจะเป็นการเพิ่ม cri rate ให้เรา หรือใครอยากจะใส่เป็น cri damage ก็ไปเลือกใส่ Black Cliff ก็ได้เนาะไปแลกในร้านค้าเกลือเอาเด้อใครอยากจะเล่น damage แล้วก็ไม่มีอะไรพวกนี้จะไป craft ใช้ฟรีก็ได้เป็นอาเมโนมะก็ได้อาเมโนมะก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีใครมีดาบคาซึฮะขี้เกียจ craft อาเมโนมะก็ใช้ดาบคาซึฮะเอาก็ได้แต่ผมเชียร์ไป craft อาเมโนมะดีกว่านะ <laughs> ถ้าไหนๆจะใส่อะไรที่มัน stat เหมือนกันอยู่แล้วต่อไปคือดาบที่จะบวกเป็น EM เกิดใครอยากนึกพิเรนอยากเล่นเป็น Jean EM ขึ้นมาเนี่ยก็แล้วแต่ละกัน5ดาวก็จะเป็น Freedom Sworn นะผมส่วน4ดาวก็จะมีดาบร่มแล้วก็เป็นดาบ Iron Sting นะ และต่อไปนะครับผมก็คืออาวุธแบบสาย support นั่นเอง จริงๆ Feathering Desire เนี่ยผมถือว่ามันเป็นกึ่ง sup กึ่ง damage แล้วกันใส่ไปสำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูอย่างเดียวไม่ได้อยากเน้น damage มาก แต่ว่าถ้าเกิดว่า stat artifact เราดีเนี่ย skill อาวุธอันนี้มันจะทำให้ skill ธาตุมันจิ้มแรงขึ้นด้วย แล้วก็ cri บวกอีก 12%ของ skill ธาตุนั่นเอง และแน่นอนว่าเฟโวเนียสเนี่ยผมดาบประจำตัวของทุกตัวละครในเกมนี้นะฮะเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครจะเอาไป sup เพื่อนไม่ได้สน damage ไม่ได้สนอะไรขอแค่ heal ได้แล้วก็ลูกแก้วธาตุแบ่งให้เพื่อนได้เฟโวเนียสโกโก้นะครับผมใส่ไปเลย artifact นะครับผม artifact เนี่ยก็อยู่ที่ทีมที่เราเล่นก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าจะยำแบบผมเป็น2 Noblesse 2ลม 2โจมตี 2 ลม 2โจมตี 2 Noblesse 2 ลม 2 เซตอะไรก็ได้แล้วแต่อยากจะยำเป็น damage ก็ตามสบาย ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเป็น damage แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไป support แล้วก็ขอแนะนำเป็นเซต4ละกันสำหรับคนที่จะเอาไปกระจายเพื่อลดต้านธาตุแน่นอนอยู่แล้วว่าเราพลาดไปไม่ได้ที่จะใส่เป็น Viridescent หรือเซต4ลมนั่นเอง อันนี้ต้องใส่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไปกระจายลดต้านเนาะไม่งั้นถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้มีประโยชน์ในการลดต้านธาตุเลย ก็อยู่ที่ทีมที่จะเอาไปเล่น ถ้ามีธาตุให้กระจายเพื่อลดต้านก็ต้องใส่นะ ส่วนในทีมไหนที่ไม่ได้มีธาตุให้กระจายเพื่อเราต้องแบบว่าลดต้านธาตุหรืออะไรเนี่ย และยังไม่มีตัว buff พลังโจมตีจาก Noblesse ก็ใส่ Noblesse 4 ชิ้นไปเลย ย้ำนะว่า 4 ชิ้นถ้าเกิดว่าอยากจะเอาไป sup จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนใส่แล้วแล้วก็ใส่แบบผมก็ได้ใส่มันยำไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแบบว่าไม่ได้ต้องการตัว buff เพิ่มแล้วเพราะมีแล้วธาตุให้กระจายก็ไม่มีก็จัด damage ไปเลยก็ได้ ส่วน stat ของ Artifact เนี่ย นาฬิกาก็เลือกเอานะครับผมถ้าเกิดว่า ER ไม่พอก็ใส่เป็น ER ซะ ถ้าเกิดว่าพอแล้วก็ทำเป็นพลังโจมตีไปเลย ส่วนถ้วยก็เป็นถ้วยโบนัสลม แล้วก็หัว cri เนาะ1ต่อ2ก็ได้ตัวนี้เป็น support ไม่ต้องทำให้มันเวอร์วังแบบ1ต่อ3ขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็พวก sub stat เนี่ยผมแนะนำให้หาพวก ER มาเผื่อไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นนาฬิกาพลังโจมตี แล้วค่อยกลับไปหาพวก cri กับพลังโจมตีก็ได้นะฮะสำหรับ sub stat ER ของตัวละครเนี้ยถ้าเอากันจริงๆ ผมว่าถ้าจะใช้พอเลยจริงๆเนี่ยใช้สักประมาณ 160 เนาะถ้าต่ำกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันใช้ขัดๆยังไงก็ไม่รู้มันแบบบางที ulti ก็ไม่เต็มเนาะต่อไปนะครับผมเป็นทีมสำหรับทีมของตัวละครตัวเนี้ยมีประมาณ1.8 ล้านกว่าทีมก็คงพูดได้ไม่หมดเท่าไหร่เนาะยังไงก็มาในฐานะตัวลดต้านธาตุก่อนก็แล้วกัน ถ้านับว่าเป็นตัวลมที่เอาไว้ไปกระจายเพื่อลดต้านทานธาตุของธาตุทุกธาตุในเกมนี้ที่มันกระจายได้เนี่ย Jean ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะมีทั้งกระจายและมีทั้งฮิวให้นั่นเองฉะนั้นตัวละคร Jean จะเป็นตัวละครที่ใส่ในทีม mono อะไรก็ตาม mono ไฟฟ้า mono น้ำทีมธาตุล้วนที่มันขาดตัวฮิวเนี่ยสามารถใส่ Jean ที่เป็นตัวลม และมีฮิวได้จะได้ทั้งลดต้านทานเพื่อทำให้ธาตุนั้นๆมันแรงขึ้นและมีฮิวใช้นั่นเองโมโนไฟฟ้าก็ดีโมโนน้ำนี่ก็ดีมากๆใครจะไปใช้ลดต้านแทนในตำแหน่งของตัวธาตุลมในทีมแบบอาจจะเป็นทีมฟรีทีมนู่นทีมนี่ที่มันต้องใช้ตัวธาตุลมมาลดต้านทานแต่เราไม่มีเนี่ยจีนก็ใช้ได้เสียดายอย่างหนึ่งคือการรวบของจีนมันใช้ได้ไม่ดีเท่าพวกซูโคสพวกนั้นเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ทดแทนและกันเพราะเป็นตัวธาตุลมที่มีฮิวนั่นเองและถัดมานะผมจะเป็นตัวในฐานะตัว regen พลังงานธาตุเป็นตัวแบตให้กับตัวธาตุลมที่อาจจะเป็น damage หลายๆตัวอย่างเช่นพวกเซียวละมุดอะไรเงี้ย ในทีมแนวนี้แล้วเนี่ยจีนถือว่าเป็นตัว buff นั่นเองใส่ซีโนเบลดถ้าเกิดว่ายังไม่มีคนใส่อะเนาะ แล้วก็เอาไปใช้ช่วย gen พลังงานธาตุช่วยไป ฮิวตัวธาตุลมที่เป็น damage ของเราถ้าเกิดว่ามี C2 แล้วตัวธาตุลมอย่างแบบว่าสมมติว่าเป็นละมุดเงี้ยที่ความเร็วในการโจมตีสามารถ เล่นได้สนุกขึ้นแล้วก็ตีได้เร็วขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งเล่นสนุกแล้วก็ยิ่งเล่นมันเลยแรงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่หนุกไว้ก่อน <laughs> และยิ่งถ้าเรามี C4 เนี่ยแล้วมอนมันยืนข้างในวง ulti ของจีนได้เนี่ยตัว damage ลมของเราก็จะยิ่งชอบเลยเพราะว่ามันมีลดต้านธาตุลมให้ตั้ง 40% เลยนะสำหรับคนที่ไม่มีฟารูซานเนี่ยแต่หลุดจีนมาเยอะๆเนี่ยก็เอาไปใช้แทนได้เหมือนกันนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นอย่างที่คนค่อนข้างนิยมเล่นกันก็คือ จีน Sunfire อย่างที่บอกไปนั่นเองเป็นจีนที่ต้องคู่กับเบนเน็ตนะผมคือต้องแบบต้องเลยนะเพราะว่าต้องใช้การแปะธาตุที่ตัวละครของเบนเน็ตมา combo กับ ulti ของจีนอย่างที่ผมบอกไปในช่วงที่พูดถึง ulti นั่นเองก็คือใช้คู่กันน่ะตัวหนึ่งแปะไฟตัวหนึ่งกระจายไฟจะเอาไปใช้ในทีมที่มันมีธาตุเยอะๆก็ได้อย่างเช่นอาจจะไปใช้คู่ไรเดนซิงชิวใช่ไหมแล้วก็เบนเน็ตตัวหนึ่งแต่ว่าไม่เล่นเป็นไรเดนเนชั่น เล่นเป็นจีน Sunfire ลงไปแทนเซียงหลิงก็ได้แล้วแต่เนาะอันนี้ถ้าเกิดว่ามอนมันติดธาตุได้รัวๆเนี่ยเยอะมากมันก็ติดไปเรื่อยครับติด overload ติด ระหงระเหยติด Vapor Load ไปเรื่อยนะครับผมถามว่ามันเป็นทีมที่โหดมากไหมก็จะเปลี่ยนตัวตามแบบว่าที่อยากเล่นก็ได้เพราะจีน Sunfire หลักๆแล้วมันก็คือจีนบวกเบนเน็ตเอามากระจายธาตุนั่นเองแปะธาตุที่ตัวมอนเพื่อทำปฏิกิริยาธาตุอะไรต่อๆก็ตามคือเอาจริงคือก็คงไม่ได้โหดเท่าพวกทีม Nation ที่เล่นเป็นปกติอยู่แล้วแถมต้องเสียเบนเน็ตมาให้จีนใช้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าบางสถานการณ์มันสามารถใช้งานได้จริงๆอย่างเช่นเจอเกาะธาตุอะไรเงี้ยแบบ เกาะธาตุมันเยอะมากเจอเกาะธาตุน้ำแข็งเนี่ยโอ้โหจีน Sunfire แม่งโคตรสบายเลยนะเอาจริงอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ก็เป็นหนึ่งทีมที่เรียกว่าเป็น style play ของจีนก็แล้วกันเนาะหรือจะไปใช้ Sunfire คู่กับ Burning ก็ได้ร่วมสมัยหน่อยใช้กับธาตุไม้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าเนื่องจากมันกระจายไฟรอบๆตัวคู่กับเบนเน็ตตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะแค่เอาไม้มาแปะใส่มอนรัวๆก็ติด Burning แทบจะตลอดอยู่แล้วอะแต่ก็ระวังตายแล้วกันถึงจะมี heal 2ตัวก็เถอะ damage เผามันก็ยังดูแรงอยู่ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นกับอาบิสรอบนี้ก็เอาจริงแม่งไม่ต้องไปเล่นมันหรอก <laughs> อาบิสรอบนี้นี่คือไอเสือนี่น่ากำหมัดมากเป็นตัวหลุด rate ที่ ถือว่าได้มาก็มีใช้งานบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้แบบว่าบ่อยขนาดนั้น ซึ่งช่วงหลังๆก็หยิบ Jean มาใช้กันน้อยแล้วนะ ถ้าเอาจริงๆ บางคนก็แทบไม่ได้ใช้เลย อย่างผมคือถ้าไม่ได้แบบว่าตัวทีมมันไม่ได้ขาดตัวฮิวธาตุลม หรือไม่ได้จะเอามา buff ความเร็วในการโจมตีให้ละมุดเนี่ยผมก็แทบไม่ได้แตะ Jean เลยนะ ยังไงวันนี้คลิปก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ